สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิต การใช้ WellcoM 3G A88 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Android ตัวแรกของ WellcoM นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตตั้งแต่ขั้นตอนการเปิด เครื่องก็ใช้เวลา สักพักหนึ่งนะฮะ จากการที่ใช้งานมาก็ มีข้อด้อยอยู่ เรื่องกล้องถ่ายภาพนะครับ ซึ่ง ไม่ชัดค่อนข้างมัวทีเดียว แล้วก็ ลำโพงในตัวนะฮะเสียงแตกนะฮะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ในเรื่องอื่นๆนะฮะตัวถังตัวอะไรก็ ค่อนข้างดีนะฮะ ไม่กองแก๊งแน่นดี ครับก็ใช้เวลาเปิด แป๊บหนึ่งนะฮะก็จะขึ้นเมนูขึ้นมา แบบนี้นะฮะ ครับก็มาดูนะฮะ ความตอบสนองต่อการใช้งานนะฮะ ถือว่าค่อนข้างเร็วนะฮะ ครับ นี่คือการเลื่อนไปยัง Workspace ต่างๆ ก็เร็วดีนะฮะ แล้วก็เมนู ของแอปต่างๆก็ smooth นะฮะเลื่อน เมื่อเทียบกับราคาแล้ว ผมว่าค่อนข้างดีทีเดียว ใครที่สนใจ Android ก็ น่าจะลองหามาเล่นดูนะฮะ ทีนี้มาดูการ ใช้แอปนะฮะ สมมติว่า เข้าในส่วนของ การทำงานก็ราบรื่นดีนะฮะไม่โหลดโปรแกรมอะไรก็ไม่ช้าเท่าไหร่ นะ ส่วนการติดตั้งโปรแกรมนะก็มี Market ของ Google มาให้ สามารถที่จะ ใช้งานได้ ทันทีนะสามารถ search หาโปรแกรมแต่ก็มีโปรแกรมหลายตัวนะที่ search หาไม่เจอ ไม่แน่ใจว่าทาง Market เองได้กรอง ตัวรุ่นของโทรศัพท์ไว้หรือเปล่านะฮะ เช่นผมหาโปรแกรมของPlayground นะฮะ ก็หาไม่เจอ การ Input ถ้าใครใช้ iPhone มานะฮะมาใช้ตัวนี้ก็ แป้นค่อนข้างเล็กนิดหนึ่งนะเวลาพิมพ์อะไรก็ มักจะพลาดบ่อยแต่ถ้าใช้ไปสักพักก็จะชินนะฮะ มีตัวสเก็ตมีอะไรมาให้ด้วยก็สามารถเลือกได้ สมมติผม search นะฮะ Playground ก็จะไม่มี นะฮะ แต่หลายคนที่ใช้ Android 1.6 อยู่ก็บอกว่า สามารถใช้ Playground ได้นะแต่เครื่องนี้ใช้ไม่ได้ นะก็สามารถที่จะดาวน์โหลด โปรแกรมมาใช้ได้ นะก็ดาวน์โหลด ตัวฟรีก็หลายตัวนะที่ใช้ได้ดี นะ ส่วนปุ่ม shortcut ก็มีมาให้4ปุ่มนะมีปุ่มเมนู กดก็จะมีเมนู มาให้ทำกับโปรแกรมนั้นๆนะฮะ แต่ถ้าเป็น หน้าเดสก์ท็อปก็จะเป็นมีการตั้งค่าตั้งวอลเปเปอร์อะไรพวกนี้นะสามารถที่จะตั้งค่าได้ นะมีพวกเสียงพวกไร้สายพวกเครือข่ายโทรศัพท์อะไรพวกนี้ นะครับ และที่สำคัญนะฮะที่ ไปถามที่ศูนย์มานะฮะคนขายบอกว่ารุ่นนี้ใช้ 3G ได้เฉพาะของ dtac กับ True นะฮะ แต่จริงๆแล้วมันใช้ได้นะใช้ได้ ใช้ของ TOT ได้นะฮะ อันนี้ก็พวกไร้สายนะฮะเครือข่ายมือถือ พวกนี้ เสียงนะตั้งเสียงเรียกเข้าอะไรพวกนี้ เสียงก็ค่อนข้างดังใช้ได้นะลำโพง นะ แต่ลำโพงอย่างที่บอกนะมัน เปิดเสียงดังๆแล้ว เสียงค่อนข้างแตกนะ แป้นโทรศัพท์นะการโทรก็มีแป้นเหมือนกับโทรศัพท์ทัชสกรีนทั่วๆไปนะ ส่วนรายชื่อนี่ก็ sync กับของ Google หมดเลยนะฮะ ใครจะเอารายชื่อเข้ามานี่ก็ แนะนำว่าให้ Import เข้า Google ก่อนแล้วก็ sync มาจะสะดวก หรือว่าจะใช้ vCard ก็ได้นะฮะ vCard เข้ามา นี่ผม sync มาจาก iPhone นะก็ Export ออกมาแล้วก็ส่งให้ Google แล้วก็ส่งเข้าเครื่องทั้งหมด ก็สะดวกดีถ้าใครใช้ Google อยู่ เพราะทุกอย่างมันผูกกับ Google เหมือนกับ Android ทั่วๆไปนะฮะ ข้อความ นะก็เหมือนกัน ส่วนภาษาไทยการตัดคำนี้ยังไม่มี นะเท่าที่ดู ยังใช้สเปซ ในการตัดนะฮะ ส่วนที่เหลือก็มีพวก Gtalk พวก Gmail ปฏิทินก็เหมือนกัน นะก็ซิงค์ได้ปกติเหมือนกับ Android ทั่วไป ส่วนใครที่อยากเอามาเล่นนะลองไปหามาดูเพราะราคาไม่แพง ราคาไม่แพงมากเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพนะการตอบสนองผมว่า น้องๆ iPhone เลยนะฮะ ใครใช้ iPhone อยู่ถ้าได้ดูนะฮะก็เห็นว่ามันลื่นนะฮะลื่นไม่หน่วงอย่างที่หลายคนกลัวว่า โทรศัพท์ จีนแดงนะฮะ จะไม่ค่อยดีอะไรพวกนี้นะ ผมถ้าที่ใช้ดูแล้วก็โอเคนะฮะ ก็คงจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ